โอ้ยมาแต่ไสน้อครับน้อ
โอ้ยมีแถวเมียข่อยมาเร็ว
อุ้ยนี่อย่างพากันนอนหลับคือแท้
เออ
มาแต่ไสนี่
นอนหาเลยนะโดนไหลกันนอนหลับ
ก็ถามว่าโดนนี่แหละ
ถาบ่โดนถาตั้งแต่ทุ่มหนึ่ง
ถามว่าโดนอะไร
ตายแต่
โดนนอนหลับ
อันนี้ก็เอ่อจะสี่ทุ่มแล้วครับ
มีผม
ออกมาตั้งแต่ทุ่มหนึ่ง
มามามา
บ้านไกลอะค่ะพอดี
ไม่เพิ่งสามทุ่มครึ่งเอง
อันบ้านไกลแหมงมทางมา
อย่าเบาเอาไผ่มา
โอ้ยอีกบ่จักนาทีก็สี่ทุ่มแล้ว
ทำไมไม่เอาขอบทอง ขอบทองมันขีดง่าย
ค่ะโดนแล้วสิกลับบ้าน
พุ่น
โอ้ยบ่ได้ขีดมาเกิด
แล้วนี่
ขอบท่องขอบหยังอีกบ่นี่
มา จักบาท
โอ้ยฉันหมั่นไส้คนมีคู่
อ๋อ กลาง
พี่คิดว่าเด็กน้อยนอน
สามร้อยสิบบาท เอาแพ้มาปู
เดี๋ยวรีวิวความงาม
เออ
ขอขอแพ้คนอื่นนะแพ้นี้เราหนาวขนตา
วิขอกินอันนี้หน่อยนะ
เราหนาวเราต้อง
พวกนี้
มันหยาบ
อันรีวิวคนตามที่ตีนกา
มันหยาบ
ป้ามีไส้จุ
นี่เธอ
โอ้ย
น้ำบ่
ไม่ยิ้มก็ได้
กินเลยกินเลยกินเลย
ป้าเขามีซอยจุด้วย
กิน
นี่มีตับที่ปลาอยากกินอ่ะ
เนี่ยนะครับ
กิโลเดอร์เขาตำ
อืม
เชื่อมือเลยครับ
สะบักฮุกสามโคกจนอิ่มเหรอ สามนอเบิร์ดอีกแล้วพี่ดูของปลา
จิ้มกับหยังซอยจุ ซอยจุจิ้มกับอะไร
นั่นนั่นแก้วขมครับ
เจ๊เจ้าคือแข่งกัดหลอดหน้าไปใส่ดู
เบิร์ดแล้วมั้ง โอ้ยต้องแฟดด้วยเหรอ
อันนี้
เออ
อันนี้ อันนี้เอาไว้ให้กิน
แพ้ไหม เอาแพ้ โอ้ขอยอยากเล่นไพ่
นี่ตังค์ไม่ได้รถที่ผ่านยาวเอาขอนะเนี่ย
ที่เพิ่มเพิ่มอะเสร็จละคนเหรอ
เขาเล่นตาละกี่บาท
เอาขอยืมนะ
เอากันเล่นเฟซที่มือนั่นไง
เสร็จละคนเสร็จละคนเลย
เออ
ไม่เรา
เพลง
มาเล่นไฟอย่างถ่ายคลิปอยู่
หนาว
โอนดูว่าเนี่ย
คิดดูไม่เราหนาวมาก
พี่ต้องเลยว่ากี่เส้นเนี่ย
ไปเอาไหมไปเอาไหมหมดไปเอาไหม
นั่นแหละเสร็จละคน
มันมีแต่ผืนใหญ่แล้ว
มันเสร็จละมือ
อ๋อถือหน่อยกัน
ไม่มี
ก็อย่างไม่เอง
นี่อยู่ของคุณไหม
คือบ้านกันลูกฟอง
เห็นจากไหนล่ะห้องไหน
บริโนอนแบบวันนี้น้องว่ากันเลย
ก็หยับมา จะเล่นไพ่
อุ้ยเรา
ไม่ได้นอน
เดียว
มันจะเล่นไป
เอา
ไม่ตอนแรกว่าจะมา มาสองคน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันมีเงินมันมีเงินมันมีเงิน
พ่อเดินเสือนี่แหมพักกันแลนน้ำกลนเต็มเลย
บ่มี
มันมีเงิน
เอาดิครับสับเปลือนะครับ
แบบ
เจ้ามือมาจับเลย
อุ้ย
ของเงินไปยี่สิบแน่
ขายได้
ที่เร็วค่ะ
เอาบ่ทันได้แจก
ได้โอ้ย กินแล้วเจ้าแรกเนาะโอ้ยนี่ต่อไปได้ต่อไป
ขาเลย ขากระโดดหรอก
แม่นหมานหมาน
อันนี้ก็ที่ภาคกันสวดมนต์นะครับ
เฮ้ยเบาๆเนี่ยเขานอนกันอยู่ทุกเย็น
เอาดิ
เป็นอย่างดอกเค้กแต่บ่มีหมูอยู่
เรียนมาก
มือแรกเลยแหละ
ยายยายกับแม่
เอานั้นมาเปิดกินสิ
หมดจะแบงค์ยี่สิบนะครับ
เอาสีอะไรคะ
ไม่ให้
ตายี่สิบหรือตาสีฟ้า
ค่ะ
นะครับ
ใครเอาสีฟ้า
แล้วแต่กันต่ำอ่ะสิบบาท
สีแดงเอาแก้วมาโอ้ยยานโอตายแหม
อ
พี่นุ่นืแก้วนุ่น
ม
ต้องเอา
อืม
อุ้ยยังกินมะม่วง
และแก้วด้วยเหรอ
อะไรหมูอะไรเห็นไหมเขากลัว
อ่ะ
มา
อดตายอ่ะ
ไม่ซื้อมาให้เราไหม
มากินน้ำกันใคร
ซื้อ
เขายังกิน
สิกิน
โอ้ยพริก
มะม่วง
เอาไหนคะมาพี่
คือเพชรค่ะ
เธอจะเอาอันไหน
โอ้
โว้ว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 
ไก่ ไก่ที่แข็งเดี๋ยว
เฮ้ย อันนี้น้ำท่อมเหรอ
ไก่ที่แข็งเนาะ
แงน
แมนใส่เลย
มัว
น้ำมัน
น้ำมัน
น้ำมัน โอ้
โอ้โห ใจไปไหนก่อน
เห็นแต่แนวเจะของอยากกันเลยเว้ย
เราเรียกมา
โอ้เที่ยงเลย
อะไร
มึงเอาดาบขึ้นก่อน
เอาลงเงินลงเงินไปเห็นเงินประจายเลย
สารมันก็อันนี้
ตาละห้าบาทได้ไหม
โอ๊ตสับเปลือนั่งกับมีดละมือ
สิบตาสิบบาทขั้นต่ำ
ถ้ากันร่วมทำบุญครับ
เนี่ยมีขันตามอีกลงเงินลง
ทำบุญอ่า
เฮ้ยบุ้มี
อันนี้ไม่เฮ็ดบุญซอยสับเปลือเด้อ
อันนั้นจะบาทแดงยี่
สิบบาท
เอาตอนเอาเงินบริจาคสับเปลือมัน
กล้องกล้องใส่ฟิลเตอร์ยัง
บาทเอาครับจากสิบบาทกับสิบบาทน้ำกันเบิด
บ่มีฟิวตอกฟิวเตอร์หรอก
หมามันเขาลดขันกันแล้วไหม
เอามาหาบวยไหมครับ
สิบบาทให้เสียกี่สิบบาท
เอาแล้วแต่
สิบบาทสิบบาทสิบบาท
ลง
สิบบาทแหละเดี๋ยวผมมีเงินสอมแดง
เฮ้ยหนูเอาคาบ้วยพอเล่นคาบ้วยแน่เขา
ไปเอา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเบาได้เบาเฮ้ยเบาได้เบาเฮ้ยเบาได้เบาเฮ้ย <laughs> ฉันจะดึงเสือไว้ได้นี่
นี่
เฮ้ย
ถึงเรียกเจ็ดร้อยก็คือเห่า
โอ้
เหมือนวันนั้นใช่ไหม
เนาะเนาะ
เอาเงินมาในหมดเท่ามีเงินเลย
เฮียไปซอยจานนับเลขนะมันนับ
ไม่ให้
หืม
ใครอยากเล่นก็ไปเอาเงินตัวเอง
เอาให้ตัด
ปึ๊ด เพิ่งหอดเวลาทำบุญมึง
อุ้ยขอกินด้วยหน่อย
มา
ถึงเลข
นับเลขกับบ่ผิด
ถึงเลขถึงเลขสิบบาทได้เจ็ดได้เท่าไรได้ได้เจ็ดร้อย
อันนี้เอาขาขาที่หลังเพราะว่าแก
อุ้ยมา
คิดเลขซ่านะ
น่าเห็นไหมไม่เขาอยาก
อุ๊ย
มันเท่ได้อยู่ครับ
อันนี้แกะได้นะก็เธอแกะให้ฉันกินด้วย
หมดเบิ่งไพ่เบิ่งไพ่ได้เขาสิเปลี่ยนไพ่ให้เขาเนี่ย
ใส่
พอมาเบิ่งหรอก
โอ๊ย
แกไว้
อหย่างวะ
ดูใจร้ายกับไม่งานเรา
อ่ะดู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 อยู่ใส่
เก็บไว้ เก็บไว้ให้มัน
ฮะ
มองหูได้นี่กุญแจอยู่ใส่
อะไร
มันอยู่น้ำรถนั่นแหละ
ไปเปิดดูรถเก็บไว้ถ้า
ไปเปิดไปเปิด
ไปเก็บบอก
มันมาแล้วให้มันเรียก
ไปเปิด ไปเปิด ไปเปิดดูเอาไปเอามาให้หน่อย
มันสิมาเอาขึ้นนี่บอก
ไม่รู้ว่าจะเอามาวันไหน แต่ว่ารถน่ะ มันให้คนอื่นขับแล้วอื้อหือเงียบสิทายจริงเนาะสูกูว่าแมนว่างกองกันหมดเหรอ
หายทุกใบหายทุกใบ
ไม่เห็นภาพบอก
เจ้ามือเอาไหม
ไม่เอา ไม่เอา
ไม่เอาไม่เอาไม่สู้แล้ว
ฮะ
เห็นไหม
อันนี้ได้ยังนี่
ไม่นะเราต้องได้สิ
ว้าว
เอาไม่
เออ
ไม่มีรูปหรอก
โอ้ยกิน โอ้
หมานแต่ว่าตรงนั้นหมานแต่ว่า
ถ้าจะไป
เดี๋ยวกินกินขานี่กันกินขานี่กัน
มียัง กำลัง
หยิบโหลด ไหนขอดูไพ่เจ้า
เลย
เก็บแต้ม
ก่อน